นะคะ ขอดูพลังงานวันนี้นะคะ อัศวินดาบนะคะ ราชาไม้เท้าแล้วก็สี่ดาบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อัศวินดาบขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องเร็ว ต้องชัด ต้องชนะค่ะ แต่ว่าพระแม่ลักษมีเนี่ยสื่อถึงคุณว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในความมั่นคงของการวางแผน King of Wands คนนี้นะคะ ราชาไม้เท้าเนี่ยค่ะ ก่อนจะเร่งไปข้างหน้าอีกครั้งเนี่ย ควรจะให้จิตใจได้หยุดนิ่ง พักฟื้นทำสมาธิ และฟังเสียงข้างในซะก่อนนะคะ นะสี่ดาบขึ้นมาเนี่ยให้หยุดฟังเสียงข้างในก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พระแม่ลักษมีอยากจะสื่อถึงคุณว่า พลังแห่งชัยชนะไม่ได้มาจากความรีบเร่งเสมอค่ะ แต่มาจากจิตที่นิ่งและตัดสินใจด้วยปัญญา ขอพระแม่ประทานพรให้กับทุกคนมีความสุขสวัสดีมีโชคลาภในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ